สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ คงจะไม่ช้าเกินไปนะครับ ที่จะกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ประสบแต่ความสำเร็จนะ มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปี 2023 นี้เลยนะครับ ครับ คลิปแรกของปีนี้นะครับ ก็จะเป็นการไปซื้อกล้องมือสองมาตัวหนึ่งนะครับ เป็นกล้องเก่านะครับ 10 กว่าปีที่แล้ว มันเกิดจากที่ว่าผมได้ไปร้านกล้องถ่ายรูปกับน้องชายนะครับ พอดีน้องชายผมเนี่ยเขาเอากล้องเอาเลนส์นะครับ ไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะ ผมเองก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตามที่สนใจเนาะ ตามที่ชอบเงี้ยนะครับ แล้วก็พอดีเห็นกล้องเก่าตัวหนึ่งนะครับ มันคือ Panasonic GF1 นะครับ ติดอยู่กับเลนส์มือหมุนฟูเจียน 35 1.6 นะครับ สภาพข้างนอกก็ดูโทรมๆเก่าๆอะไรเงี้ยเนาะ ก็คือมันแบบมีฝุ่นเกาะมีอะไรเงี้ย ไม่ได้ทำความสะอาดมาเองนะฮะ ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจไง เพราะว่าดูแล้วแบบว่า เอ๊ะ กล้อง GF เนี่ยนะ มันแบบ Selfie ฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ในความคิดผมเนาะ เพราะว่าผมมารู้จักกล้อง GF จริงๆจังๆก็ GF9 GF10 เงี้ยนะฮะ ก็เลยมีความคิดแบบนั้นไง ว่า เอ๊ะ มันไม่น่าสนใจเท่าไหร่หรอกมั้ง ก็เลยไม่ได้ขอคนขายเขาหยิบมาดูเงี้ยนะฮะ ก็พอดีก็ตื่นเต้นกับน้องชายเนาะ เปลี่ยนเลนส์เปลี่ยนกล้องอะไรแบบเทพขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ย นี่ก็เลยไม่ได้หยิบมาดู แล้วก็กลับมาที่บ้านกันนะครับ แต่ก็มีความคิดแบบ เอ๊ะ มันจะดีหรือเปล่า มันเป็นแบบต้นกำเนิดกล้องฟุ้งฟิ้งหรือเปล่าใช่ไหม เพราะมันเป็น GF1 ไง รุ่นหนึ่งไง ก็เลยกลับมาบ้านนะครับ มาค้นหาข้อมูลดูสักเล็กน้อยครับผม หลังจากที่ผมมาหาดูรีวิวนะครับ ผมก็เจอ mini review Panasonic GF1 นะครับ ของร้าน ZOOM Camera โอ้ดีใจมากเลย นึกว่าจะไม่มีรีวิวอะไรให้อ่านแล้วนะครับ ก็มาดูรีวิวคร่าวๆแล้ว เอ๊ะ มันไม่ใช่กล้องแนวฟุ้งฟิ้งนี่ มันเป็นกล้องแบบถ่ายรูปเที่ยวทั่วไปอะไรเงี้ย ก็เกือบๆจะ street อยู่แล้วนะ อะไรเงี้ยเนาะ ลองอ่านๆดู น่าสนใจดีนะ ก็เลยกลับไปที่ร้านอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ไปลองขอเจ้าของร้านเขาดูว่า มาลองจับเล่นดูสิ ลูบๆคลำๆดูสิ มันเป็นยังไงมั่ง ก็ประทับใจนะครับ ในความสามารถที่มันมีนะ เมื่อเทียบกับกล้องอายุ 13-14 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ก็ลองดูแล้ว มันไม่ใช่กล้องฟุ้งฟิ้งแน่นอนแหละ อย่างในยุคนั้นเนี่ย มันจะมี Panasonic G1 GF1 แล้วก็ GX1 นะครับ ที่มันเป็นในของ Panasonic เนี่ยนะ ผมดูแล้ว เอ๊ะ อย่าง GF1 เนี่ย มันออกมาก่อน GX1 เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันเหมือนกับว่า กล้องอ่ะ มันยังไม่แตกลายชัดเจนนะครับ อย่าง GF เนี่ย มันยังไม่ได้แบบปรากฏตัวออกมาว่าฉันเป็นกล้องฟุ้งฟิ้งมาแต่กำเนิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันเพิ่งมาเป็นยุคหลังๆเนี่ยนะครับ ผมก็ลองดูแล้ว มัน ก็สวยดีนะ body อะไรมันก็ดูดี ผมก็เลยถามราคาเขา ตอนแรกก็คิดในใจว่าเอ๊ะ สัก 3,000 หรือเปล่าเนี่ย 2-3 พันหรือเปล่าเนาะ กลายเป็นว่า กล้อง บวกกับเลนส์มือหมุนฟูเจียนนะครับ 35 1.6 แล้วก็แท่นชาร์จแท้แบตแท้ 1,200 โห ไม่ต้องคิดมากครับ เอาเงินผมไปเลย แต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง และนี่ก็คือ Panasonic GF1 นั่นเองนะครับ ที่ผมได้มา แต่ว่าอันนี้เป็นเลนส์ 20 มิลนะ ผม เอามาใส่เองนะครับ ตัวที่ได้มากับกล้องนั้นเป็นเลนส์มือหมุนฟูเจียนนะครับ หน้าตา ยังดูทันสมัยอยู่เลยนะครับ ดูไม่ใช่แบบว่า กล้องแบบฝึกหัดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ผมว่ามัน ออกแนวกึ่งๆโปรเลยด้วยซ้ำนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านข้าง พอร์ตยังเป็น มินิ HDMI นะครับ ไม่ใช่ micro HDMI นะ แต่ว่าพวกเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอาไว้ต่อทีวีดูรูปได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถมาไลฟ์สดได้นะ ก็ ข้างนี้ก็โล่งๆนะครับ clean ด้านหลัง ประมาณนี้นะครับ ปุ่มกดอะไรก็มีหมดนะ dial ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Panasonic เนี่ยก็คือหมุนๆแล้วก็กดลงได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นพอร์ตเชื่อมต่อนะ ก็ มันเมื่อก่อนนี้เอาไว้ต่อ EVF นะครับ ช่องมองภาพนี่เองนะ หรือว่ามันจะมีไมโครโฟนของ Panasonic นะเมื่อก่อน ถ้าผมจำไม่ผิด ครับ ด้านล่าง เดี๋ยวฟังเสียงสปริงนะครับ ผมให้ฟังใกล้ๆเลย ไมโครโฟนพอดีมันอยู่ด้านนี้นะครับ โอ้ยังแน่นเปรี้ยนะครับ นี่ ก็มีแบตเตอรี่กับ SD card นะครับ ใส่อยู่ แบตเตอรี่ก้อนใหญ่มาก BLB 13E นะครับ แบตเตอรี่นะ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ผม test มาแล้วก็เลยซื้อมา ก็การ์ดที่ใช้ก็ SD card ทั่วไปนะครับ นี่ผมใช้แค่ความเร็วต่ำเอง เนี่ย รุ่นสีเทาเข้มเนี่ยนะครับ 100 เมกเปอร์เซ็นต์ ช้ามากนะครับ ถ้าเทียบกับ ยุคปัจจุบันนี่ที่เป็น 4K นี่รับไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่นี่เอามาถ่ายภาพนิ่งแค่นี้เองนะครับ Made in Japan อยู่เลยนะครับ แบบ โอเคมากเลยนะ รูเสียบขาตั้งกับฝาปิดแบตนะครับ อยู่ห่างกันพอสมควร เวลาติด plate อะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ สเปคคร่าวๆนะครับ ก็เป็นกล้องในระบบ Micro Four Thirds เนาะ เปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ เซนเซอร์นะครับ เป็น Micro Four Thirds นะ แต่ไม่มีกันสั่นนะครับ รุ่นนี้ นั้นเปลี่ยนเลนส์ได้ใช้เลนส์ micro four thirds ที่มีอยู่ในปัจจุบันได้เลยนะครับ ความละเอียดนะครับ 12 ล้านพิกเซลนะ แล้วก็มีจุดโฟกัส 23 จุด ถือว่าเยอะเลยนะครับสำหรับยุคนั้นนะ สมัยก่อนนี่จำได้ว่าใช้ DSLR เนี่ยมีจุดโฟกัสแค่ 9 จุดเองนะครับ อันนี้ 23 จุดนะครับ จอเนี่ยลักษณะจอนะ จอ 3 นิ้วแต่เป็นจอ fix นะครับ พลิกอะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะครับ ความละเอียดเนี่ยแค่ 460,000 จุดนะครับ ก็ไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายนะครับ แต่ในยุคนั้นก็คงจะถือว่าละเอียดดีแล้วแหละนะ แล้วก็มีพอเชื่อมต่อ EVF นะครับที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ แล้วก็นี่ มี Hot Shoe นะครับ ซึ่ง ผมจำไม่ผิดจะมีแค่ GF1 กับ GF2 นะครับ ที่มี Hot Shoe นะ ที่เหลือเขาจะตัดทิ้งหมดละนะครับ มี Hot Shoe ไว้ต่ออุปกรณ์นะครับ แล้วก็แฟลชก็ยังมีนะ มีแฟลชเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวสเปคโดยละเอียดเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบ คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้จะมี Dial Mode นะ ก็จะเหมือนกับกล้องทั่วๆไปเลยนะครับ มี PASM เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มีโหมดของวิดีโอนะครับ โปรแกรม P ให้เรียบร้อยเลย มี C1 C2 นะครับ ไว้บันทึกค่าที่เราชอบใช้งานนะ ว่าสมมติว่า เซตนี้อยากจะถ่ายรูปแบบอัตราส่วน 16:9 อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นโทนขาวดำนะครับ พอเราบันทึกไว้ใน C1 วันหน้าเกิดเราอยากจะถ่ายอย่างนี้อีก ก็บิดมา C1 นะครับ ก็ทำได้ใน C2 เช่นกันนะครับ มี Scene Mode นะครับ SCN ก็จะเป็นโหมดสำเร็จรูปนะครับ เช่น Portrait นะครับ Night Photography อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีให้เรียบร้อยเลยนะครับ แบบว่า เราไม่อยากจะตั้งค่าเองก็บิดไปที่ Scene Mode นะครับ แล้วก็ใช้งานที่เขากำหนดให้นะฮะ ก็มีรูปจานสีนะ จานสีนี่จะเป็นพวกฟิลเตอร์นะครับ เป็นการย้อมสีภาพนะฮะ แล้วก็สีแดงนี่จะเป็น IA นะครับ IA นี่ก็โหมด Intelligent ของเขานะครับ ก็คือ ยกกล้องถ่ายเลยครับ ถ้าเจอหน้าคนเขาก็จะขึ้นรูปคนขึ้นมานะ ก็จะปรับให้เหมาะสมกับการถ่ายภาพคนนะ ตอนนี้ถ่ายรูปวิวภูเขาเงี้ย ก็จะเป็น เครื่องหมาย landscape นะครับ เครื่องหมายภูเขาอะไรเงี้ย เขาก็จะปรับให้เหมาะสมนะครับ ก็โอเคนะ สะดวกดีนะครับ การบันทึกวิดีโอนะ ก็จะมีปุ่มแยกอยู่ด้านนี้นะครับ ไม่ต้องไปปรับหมุน dial ข้างในเพื่อมาเลื่อนเป็นวิดีโอก่อนแล้วถึงจะกดได้ครับ นี่กดได้เลยนะครับ นี่โอเคมากเนาะ Hot Shoe นะครับ แล้วก็แฟลชแยกเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นแบบที่ ผมว่าโอเคละเกือบลืมไปนี่สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลัง นี่คร่าวๆอันนี้ก็มี ปุ่มเปิดแฟลชนะครับนะ เพย์ภาพนะ AE Lock อะไรต่างๆ พวกนี้ผมว่ามันก็เหมือนกล้องรุ่นปัจจุบันนี้นะฮะ ก็จะทำคล้ายๆกันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ dial เนี่ยถึงจะมี dial เดียวนะครับ แต่ว่าเขาสามารถกดลงไปได้นะ เพราะว่า ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนผมเคยใช้แบบพวก Nikon D5001 อะไรเงี้ย แล้วก็เวลาเราใช้ใช่ไหมสมมติเราใช้โหมด M เนี่ยเราก็ต้องหมุนนี่เพื่อปรับ speed shutter เสร็จแล้วถ้าเราจะปรับรูรับแสงเนี่ยก็จะต้องกดปุ่มอะไรไม่รู้ค้างไว้สักปุ่มหนึ่งแล้วก็หมุนนะครับ แต่อันนี้มันไม่ต้องกดค้างไง สมมติตอนนี้มันเป็น speed shutter อยู่แล้วก็หมุนหมุนหมุนเราจะปรับค่า F นะครับ ก็คลิกไปทีนึงปั๊บมันก็จะเลื่อนลงมาเป็นค่า F แล้วก็หมุนหมุนหมุนไปนะครับไม่ต้องกดค้างผมว่าสะดวกดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมด ในการโฟกัสของเขานะครับ เมนูนี้ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ก็ต่อเมื่อเราใช้เลนส์ที่มันเป็น auto focus นะครับนะฮะมี Face Detection นะครับ ไม่มี Eye นะ แต่ว่ามี Face นะครับ ก็จับกรอบใบหน้าแบบรวมๆนะครับ AF Tracking นะครับ ก็คือ แตะไว้ในที่วัตถุที่เราสนใจนะครับ หากมันมีการเคลื่อนไหวโฟกัสก็จะติดตามไปนะครับ อันนี้ 23 Area นะครับ ปัจจุบันเนี่ยอย่างน้อยๆนะ อย่างG100 อะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็จะเป็น 49 area เนาะ อันนี้ก็เป็นรุ่นเก่านะครับ 23 area แล้วก็นี่ 1 area นะครับ ก็เลือกจุดใดจุดหนึ่งนะให้เฉพาะที่เราสนใจอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมันระบบมันก็จะคล้ายๆกับ สมัยปัจจุบันเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น เราเคยใช้กล้องพนายุคใหม่ๆเงี้ย อย่างใช้ GX85 GX9 นะครับ หรือแม้กระทั่งแบบรุ่นใหญ่ๆเลย G9 G5 อะไรเงี้ย เรามาใช้พวกเนี้ย ผมว่า มันไม่ต้องเรียนรู้มากนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็จะตัดทอนความสามารถลงไปนะตามอายุกล้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบโทนสีนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรฮะ Vivid Nature แล้วก็สีขาวดำมันก็จะเป็น L Monochrome อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แต่นี้แบบชื่อเขาก็จะเป็นแบบรุ่นเก่านะฮะนะ มีแหละ Smooth Dynamic Standard นะฮะ แต่อันที่ผมชอบนะก็คือ นี่ Nostalgic นี่นะครับ มันดูแบบถ่ายมาดูแบบโทนฟิล์มดีนะครับ อาจจะไม่ได้แบบว่าสีสันสดสมจริงมากนะ แต่มันดูแบบ soft ๆหม่นๆนิดๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบถ่ายคนถ่ายอะไรเงี้ย ผมว่าถ่าย smooth ก็ดีนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนที่ เป็นการปรับโทนสีของกล้องของเรานะครับ ความสามารถในการอัดวิดีโอของกล้องตัวนี้ครับทำได้แค่ 720p นะ ก็น่าเสียดายนิดนึงนะครับ น่าจะทำได้สัก 1080p นะ ถึงมันจะไม่มีช่องเสียบไมค์อะไรก็ตามเถอะ ก็เอามาถ่าย insert อะไรเงี้ยเนาะ เป็น 1080 ก็มาใช้กับ คลิป YouTube ในปัจจุบันอะไรเงี้ย ผมว่ามันยังพอโอเคนะ แต่นี่มันได้ 720p ก็ นะถือว่าขำๆไปก็แล้วกันนะครับ เมนูการปรับขนาดภาพนะครับเนี่ยจะบอกเลยนะว่าเป็น L L ก็คือขนาดใหญ่นะครับ 16:9 1:1 M ก็เป็นขนาดกลางนะครับ 4:3 3:2 16:9 1:1 คือจะมี 4 อัตราส่วนเงี้ยนะฮะ S เหมือนกันนะ 4:3 3:2 16:9 1:1 นะแล้วก็กลับมาที่ L นะครับ การจะใช้ให้เต็มประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ก็ต้องเป็น L 4:3 นะครับ ที่จะได้ 12 ล้านพิกเซลนะ แล้วก็ถ้าเราใช้ที่อัตราส่วนอื่นนะมันก็จะใช้พื้นที่ในเซ็นเซอร์ลดลง เพราะฉะนั้นขนาดของภาพเนี่ยมันก็จะเล็กลงนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้พื้นที่ความจุในการถ่ายภาพเนี่ยมากขึ้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆครับ ลองดูภาพและวิดีโอที่ผมลองไปถ่ายมาจากกล้องตัวนี้นะครับ โดยใช้เลนส์อยู่ 3 ตัวนะ ก็คือเลนส์ตัวนี้แหละ 20 มิล f 1.7 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Body Cap Lens นะครับ 15 มิล f8 ของ Olympus นะครับ ตัวที่มันเป็นกระเดื่องนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไปลองกับเลนส์เทพนะครับ 42.5 f 1.2 เดี๋ยวเพื่อนลองดูรูปดูวิดีโอกันได้เลยนะครับ
แต่ภาพกันเดี๋ยวค่อยมาขับนะค่ะ ทำบุญกันจัง ก็จะไปทำบุญตรงนู้นไง ทำกันหมดแล้ว
นะครับ จากที่ผมใช้งานมาประมาณ 2-3 สัปดาห์เนี่ย ผมรู้สึกชอบมันยังไงบ้างนะครับ ตัวแรกเลยที่ผมชอบนะ คือ body มันแข็งแรงกระชับมือดีนะครับเนี่ย ถ้าเทียบกับรุ่น GF ปัจจุบันนี้ผมว่าตัวนี้หนากว่านะครับ จับมันก็จะมี คลิปขึ้นมาตรงนี้ให้นิดนึงนะครับ พอเราเทียบก็คือ มันเพิ่งจะมีใน GF10 เองนะครับ ที่มีแท่งคลิปออกมาตรงนี้ถ้าเป็น GF9 GF8 อะไรเงี้ยมันจะเป็นเกลี้ยงๆไปหมดเลยนะครับ จับไม่ถนัดแต่ตัวนี้ก็มีมาในตัวเลยนะครับ ก็ทำให้เราจับได้ถนัดมากขึ้นนะครับ อันที่ 2 คือพวกสวิตช์แยกนะครับที่ผมชอบนะเนี่ย เวลาเราถ่ายรูปนะครับ มันก็จะมี Single มี Continue นะครับ มี Bracketing แล้วก็มี Timer นะครับ คือปกติผมก็ไม่ค่อยได้ถ่าย Continue อะไรอยู่แล้วเนาะ แต่ Timer เนี่ยก็อาจจะได้ใช้นะครับ สมมุติเราตั้งเวลาอย่างเงี้ยปุ๊บ แล้วก็ โยกคันโยกมาทางนี้เลย ถ้าเราจะกลับไป Single นะครับ ผมก็จะโยกแค่นี้แหละ ไปสุดกับสุดแค่นี้นะครับ ผมว่ามันสะดวกดีนะ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นหลังๆนี่เราก็ต้องไปเซตในเมนูเอาใช่ไหมครับ ตรงนี้มันมีปุ่มแยกให้เนี่ยถือว่าสะดวกดีเลยนะครับ ชอบนะ ส่วนที่ชอบอีกก็คือเรื่องของ White Balance นะครับ ตัวเนี้ย Auto White Balance ของมันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เก่งมากนักนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบก็คือเราสามารถเซต White Balance ได้นะครับเนี่ยในเนี้ยมันมีให้เราเซต White Balance นะครับ ตรงนี้เป็น auto เลยนะเนี่ยเป็น White Set 1 White Set 2 ปรับ Kelvin นะครับ อันนี้ปรับ Kelvin ก็ทั่วไปละ White Set เนี่ยกดปุ๊บ เนี่ยแล้วก็ให้เราถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปจาก สีเทากลางนะครับ หรือว่าใครใช้ Spider Checker อะไรพวกนี้นะครับ ถ่ายก็จะทำให้ได้ White Balance ที่แม่นยำมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมชอบมากนะ ผมไม่คิดว่า กล้องระดับนี้น่าจะมีได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็มีมาให้ก็โอเคเลยถูกใจนะครับ ส่วนที่ชอบอีกนะครับ ก็คือตรงนี้ รูขาตั้งกับฝาปิดแบตนะครับ มันอยู่ห่างกันระดับหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราเกิด เปิดตรงนี้ ผมว่าโอกาสที่มันจะชนกันเนี่ยมันน้อยนะครับ ลองเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเพลทไม่ได้ใหญ่เวอร์อะไรขนาดนั้นนะ ผมว่า โอกาสที่มันเปิดฝาแล้วมาติดเนี่ยน้อยมากเลยนะครับ อันนี้ถือว่าชอบนะครับ สิ่งที่ผมชอบอีกก็คือมันใช้ SD card นั่นเองนะครับ เพราะว่า กล้องเนี่ยบางทีรุ่นเก่าๆเนาะมันใช้พวก CF card นะฮะหรือว่า บางยี่ห้อใช้แบบ Memory card เฉพาะเจาะจงของตัวเองเนี้ยมันก็จะทำให้หายากนะครับ อย่างตัวนี้มันใช้ SD card แล้วก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็มีโหมด IA นะครับสีแดงนะเมนูสีแดงเนี่ย ผมว่า มันก็ฉลาดในระดับหนึ่งนะ ถึงมันจะแบบว่า ถ้าเป็นภาพที่ซับซ้อนเนี่ยมันอาจจะแบบยังมีความผิดพลาดอะไรอยู่บ้างเงี้ยนะครับ ก็ต้องเข้าใจเนาะกล้อง 10 กว่าปีแล้ว แต่ว่าถ้าเราถ่ายคนอะไรเงี้ยปุ๊บติดเลย IA ถ่ายดอกไม้ถ่ายภูเขาเนี่ยปุ๊บติดเลยนะ ผมว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ สิ่งที่ชอบต่อมาแน่นอนคือการที่มันเป็นเลนส์ของระบบ Micro Four Thirds เนี่ย เลนส์มือสองอะราคาถูกมากนะครับ เพื่อนๆลองไปหาดูนะ อย่างตัวเนี้ย 20 1.7 เนี่ย 4,000 บวกลบนะฮะ หรือว่าจะมี Olympus 17 1.8 นะครับ ตัวนั้นก็ไม่แพงนะ ก็ 4-5,000 เนี่ยแหละมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ Leica 15 f 1.7 นะครับ ตัวนั้นก็ ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน 8,000 นะครับ มือสองนะ หาได้แบบเยอะแยะมากนะครับ หรือว่าใครอยากจะลองเลนส์เทพแบบผมนะ ก็ไปลองดูนะครับ 42.5 f 1.2 นะครับ หรือว่าถ้าเป็นโซน Olympus ก็จะเป็นพวก 45 1.2 25 1.2 อะไรพวกนั้นนะครับ เนี่ย คือเลนส์ใหญ่กว่า body นะครับ ก็เอามาใส่ได้นะครับ เพราะมันเป็นเมาส์ Micro Four Thirds เหมือนกันนะ นั้นใครใช้ Micro Four Thirds เนี่ย เลนส์เนี่ยหามือสองราคาแบบไม่แพงเนี่ยได้หลายตัวเลยนะครับ ก็อีกอย่างนะครับที่ชอบก็คือ แบตเตอรี่กับที่ชาร์จของมันเนี่ย คือสมมุติว่าตอนที่ซื้อมาสมมุติว่าซื้อมาแล้วมีแต่กล้องกับแบตเงี้ยนะครับ ไม่มีที่ชาร์จ ผมยังไปหาซื้อตาม Shopee Lazada อะไรพวกนี้ได้อยู่นะครับ ถึงมันจะไม่ใช่ของแท้ก็ช่างเถอะนะ ทั้งแบตทั้งที่ชาร์จนะครับ เราสามารถหาซื้อมาใช้กับกล้องตัวนี้ได้อยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของข้อจำกัดนะครับ หรือสิ่งที่ผมอาจจะไม่ค่อยชอบนิดนึงนะครับ ก็คือ อันแรกก็คือ noise นะครับ มันขึ้นเร็วไปนิดนึงนะ 1,600 นี่ผมว่ามันก็แบบ ขึ้นแบบมาให้เห็นพอสมควรแล้วเงี้ยนะครับ ก็เลยคิดว่ามันเป็นข้อจำกัดของกล้องในยุคนั้นเนี่ยนะครับ ก็ ความสามารถในการจัดการ noise มันก็ยังไม่ค่อยได้ดีมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าเน้นเอาไว้ถ่ายกลางวันนะครับ แสงเพียงพอเนี่ยผมว่าสบายๆเหลือๆนะครับ ส่วนที่เป็นข้อจำกัดของมันนะครับ ที่ผมไม่ชอบก็คือมันเป็นจอ fix นั่นเองนะ นั้นการถ่ายภาพบางมุมมองเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนะครับ หรือว่าคนที่อยากจะ Selfie เนี่ย Selfie ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับก็ต้องยกมากะหน้าเอาอย่างเงี้ยกะเอาเองนะครับ ใช้ความสามารถพิเศษกะเอาเองนะ ก็เป็นข้อจำกัดของจอ fix ไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของจออีกนะ มันแค่ 460,000 จุด เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยสู้แสงแดดมากนักนะครับ นั้นถ่ายในที่แสงจ้าเนี่ยกลางวันแดดจัดๆเนี่ยต้องดูด้วยนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่า EVF ก็หาซื้อยากเหลือเกินนะครับ EVF เนี่ยดีไม่ดี ได้มาในราคาแพงกว่าตัวกล้องอีกนะครับ ก็ต้องหาดูนะครับ ถ้าเกิดอยากจะใช้นะ แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ย เวลาถ่ายกลางแจ้งก็ต้องคอยดูด้วยนะครับ ว่าจอมันสู้แสงไหวหรือเปล่านะครับ แล้วก็วิดีโอเนาะ เสียดายนิดนึง ให้มาแค่ 720p นะครับนะ น่าจะให้สัก 1080 นะครับ ก็เสียดายไป แล้วก็แน่นอนนะครับนะ EVF เนี่ยแหละ คือมันหาซื้อยากนะครับ ข้อจำกัดของมันนะ ผมว่ามันมือสองเนี่ย หายากมาก ผมไปเจอในช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ แต่ก็สินค้าหมดแล้วอะไรเงี้ย โอ้ ราคาเกือบ 3,000 บาท ผมว่าถ้ามันมีขาย ผมก็อาจจะ เก็บตังค์ซื้อเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนแล้วครับ เพราะว่าขึ้นสินค้าหมดทุกที่เลยนะครับ ก็ ไม่อยากจะไปเสี่ยงพวก eBay Amazon อะไรพวกนั้นก็มันเกินตัวไปนิดนึงนะครับสำหรับผม ผมก็ไม่มีก็ไม่ใช้ก็แล้วกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อจำกัดของมันก็คือเรื่องของ SD card เนี่ยแหละ ผมลอง เอา 64 กิกกับ 128 กิกนะครับ มาใส่ ไม่อ่านนะครับ error ผมก็เลยลองเอาการ์ด 2 ตัวนั้นไป format กับกล้อง Panasonic ตัวอื่นนะครับ ที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะ อย่าง GX85 อะไรเงี้ย ตัวนั้นก็อ่านปกตินะครับ 64 กิก 128 กิก 256 กิกก็ยังอ่านนะครับ format ปุ๊บ อ่านถ่ายรูปใช้งานได้ พอกลับเอามาใส่เจ้านี่ไม่อ่านนะครับ error ก็คือเหมือนกับว่ามันจำกัดที่ 32 กิกนะครับ แต่ก็เหลือเฟือนะครับ เพราะว่า พิกเซลมันแค่ 12 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะประหยัดพื้นที่กว่ากล้องรุ่นใหม่ๆที่เป็น 16 ล้านหรือ 20 ล้านแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น 32 กิกก็ถ่ายได้เยอะนะครับ แต่ว่าก็เสียดายไง เพราะว่า ราคา Memory Card 32 กิกกับ 64 กิกอะต่างกันแค่หลักสิบนะครับนะไม่ใช่ต่างกันเป็นหลายร้อยอะไรเงี้ย เราก็อยากจะซื้อให้มันคุ้มกว่าใช่ไหมครับ เพราะว่าเพิ่มตังค์อีก 30-40 บาทเงี้ย จาก 32 กิก 64 กิกเนี่ยเท่าตัวเลยนะ แต่ก็มันใช้ได้แค่นี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็น เจ้า Panasonic GF1 นะครับ ที่ผมใช้มันมาประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้ว สำหรับเพื่อนๆนะครับ มีกล้องเก่าตัวไหนที่มีความประทับใจอะไรนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าใครที่ยังมีเจ้า Panasonic GF1 นะครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ